สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับ วันนี้มี 3-4 ประเด็นนะครับที่จะเรียนให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องแรกนะครับในการประชุมวิปรัฐบาลผมในฐานะคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีการหารือเบื้องต้น ในระเบียบวาระนะครับที่จะประชุมกันในวันจันทร์นี้ที่ห้อง 501 ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเข้าพูดคุยกันโดยพร้อมเพรียงกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวโน้มนะครับแนวในการคิดเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ ว่าแนวทางแก้รัฐธรรมนูญนั้นจะออกมาในทิศทางใดบ้างนะครับส่วนเรื่องของพระราชบัญญัติปรองดองขอยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการบรรจุอยู่ในวาระในวันพุธที่จะมีการประชุมนัดที่2ของสภาผู้แทนราษฎรแต่อย่างใดนะครับขณะเดียวกันครับขอเรียกร้องไปยังฝ่ายค้านหรือพรรคประชาธิปัตย์ครับในฐานะที่ท่านเคยหาเสียงไว้ในช่วงก่อนการเลือกตั้ง 3 กรกฎาคม 54 ว่าท่านบอกว่าจะมีการปรองดอง นะครับรวมทั้งแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ขอให้ท่านแสดงตัวตนอย่างชัดเจนครับว่า ท่านอยากจะปรองดอง ของคนในชาติที่เกิดภาวะความขัดแย้ง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้อย่างไร ไม่ใช่ว่าพอฝ่ายรัฐบาลเดินหน้าเรื่องท่าทีปรองดองรายละเอียดของพรบปรองดองนั้น มีความมากมายหลากหลายอยู่ในนั้นนะครับแต่ท่านก็พุ่งเป้าไปที่อดีตนายกทักษิณเพียงอย่างเดียวทั้งที่แทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเสียด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยครับขอเรียกร้องไปยังพรรคประชาธิปัตย์และฝ่ายค้านครับช่วยกรุณาเสนอร่างพระราชบัญญัติปรองดอง ท่านอาจจะใช้ชื่อว่าอะไรก็สุดแท้แล้วแต่นะครับเพื่อความสามัคคีของคนในชาติให้ยื่นประกบนะครับส่วนวันและเวลาเมื่อใด ที่มีความพร้อมหลังจากพรรคเพื่อไทยทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับว่าทำไมเราจึงต้องปรองดอง วันนี้เราต้องแข่งขันกับนานาชาติรวมทั้งในสมาชิกอาเซียนด้วยกันเองด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับ ในส่วนของการที่มีข่าวจากฝ่ายค้านบอกว่าเราจะพยายามลักไก่ แล้วก็จะหมกเม็ดด้วยวิธีการหยิบเอาพรบปรองดองขึ้นมานั้นนะครับขอเรียนตรงไปตรงมาอย่างนี้นะครับ พวกเราไม่ใช่นิสัยพวกเอาเปรียบสังคม พรรคเพื่อไทยโดนกระทำมาโดยตลอดนะครับจะเห็นได้ว่าท่านเขียนกติกาอย่างไร เราก็เดินตามกรอบที่ท่านเขียนทุกประการ โดนกระทำแล้วกระทำเล่าเฝ้าแต่กระทำนะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันชัดเจนนะครับพรรคเพื่อไทยไม่มีนิสัยเอาเปรียบ และหากเป็นความจริงนะครับ ในเรื่องนี้ เราขอเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์ขึ้นป้ายประนามได้เลยนะครับว่าถ้าวันพุธพฤหัสนี้จะมีการนำเรื่องของพรบปรองดองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพรบปรองดองนั้นอยู่ที่ท่านพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินในฐานะเป็นผู้ยื่นญัตติและท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ 19 กันยายน 49 นะครับ วันนี้เนี่ย เราก็เชื่อว่าทั้งซีกฝ่ายค้าน บางคนนะครับก็ยังมีแนวคิดว่าประเทศไทยน่าจะหลุดจากหลุมดำได้แล้วในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันนะครับส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับก็มีการวางตัวบุคคลแต่ว่าสักวันอังคารคงจะเปิดเผยได้หลังจากการประชุมวิปรัฐบาลนะครับว่าแต่ละท่านนั้นไปศึกษาในข้อกฎหมายอย่างไรบ้าง ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณถาวรเสนเนียมนะครับก็ออกมาพูดครับว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งวันนี้เราก็แปลกใจนะครับอะไรที่ท่านเห็นด้วยและเป็นประโยชน์ต่อท่าน ท่านก็จะเชียร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตูเหมือนกันนะฮะ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ติดใจครับถ้าท่านเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเราเชื่อว่ามาจากการปฏิวัติรัฐประหาร 50 เนี่ยนะครับถ้าพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าอยากจะแก้ตามที่อาจารย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สมบัติ ในกรณี 6 ประเด็นนะครับก็เสนอเข้ามาครับอย่างนี้เรียกว่าความเป็นสุภาพบุรุษทางประชาธิปไตยนะครับไม่ใช่อะไรที่ฉันไม่ได้ประโยชน์ฉันก็ค้านสุดลิ่มทิ่มประตูอย่างนี้ก็ไม่เหมาะตามระบอบประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูท่าทีของฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ครับในกรณีที่เริ่มจะเปรยออกมานะครับว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน ส่วนการแก้รัฐธรรมนูญจะเริ่มต้นเมื่อไหร่อย่างไรนั้นขออนุญาตได้ประเด็นต่อมาครับ สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมา เราเห็นว่าผู้นำฝ่ายค้านในประเทศไทยเนี่ยนะครับเกิดภาวะอาการแปลกๆเกิดขึ้นนะครับจึงขอเรียกร้องไปยังท่านผู้นำฝ่ายค้านครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขอให้ท่านแสดงภาวะของการเป็นผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็ขอให้ท่านมีภาพลักษณ์ แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างตรงไปตรงมานะครับเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องท่านต้องลงมาเล่นทุกรูปแบบตามที่คนรอบตัวกำหนดให้ท่านอย่างนี้เนี่ยนะ มันอันตรายครับเราก็เป็นห่วงภาพลักษณ์ไม่ได้เป็นห่วงภาพลักษณ์ของท่านนะภาพลักษณ์ของคำว่านักการเมือง เวลาโดนดุโดนด่าต่อโดนต่อว่าต่อขานเขาเหมาเข่งครับบอกว่านักการเมืองก็เป็นแบบนี้เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียกร้องให้ท่านช่วยพิจารณาหน่อยนะครับเพราะถ้าเกิดเปรียบพรรคประชาธิปัตย์เป็นรูปบริษัท ตัวผู้นำฝ่ายค้านก็เปรียบเสมือนประธานบริษัท หรืออย่างน้อยก็เป็น MD กรรมการผู้จัดการเลยครับ ไม่ใช่ลงมาเล่นทุกอย่างนะฮะแม้กระทั่งงานแม่บ้าน งาน messenger งานทำกิจกรรมต่างๆเพราะกรณีที่ผู้นำฝ่ายค้านตำหนิติเตียนนายกยิ่งลักษณ์เรื่องแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่งลงทุนเลียนแบบจ่าประสิทธิ์ท่านประธานที่เคารพอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับถึงขนาดลงทุนใส่เสื้อแดงเนี่ยนะ ผมว่าท่านทำตัว ขยันเกินไปแล้วนะครับเอาทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวคนในพรรคประชาธิปัตย์จะไม่มีงานทำนะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียกร้องให้ท่านนะครับช่วย ปรับภาพลักษณ์หน่อย นะครับในฐานะผู้นำฝ่ายค้านครับขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ผมได้มีการ พูดคุยกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคหลายท่านนะครับก็บอกว่ากรณีที่ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านอดีตนายกเนี่ยนะไปใส่เสื้อแดงขึ้นเวที ขอเรียกอย่างนี้ครับว่าเกิดอาการ รั่วทางจิตใจ หมายความว่าท่านกำลังเป็นตัวตลกในสายตาของผู้รักประชาธิปไตยเสื้อแดงใช่หรือไม่ ไม่ได้หมายความนะครับว่าเสื้อแดงใส่แล้วจะต้องเป็นคนเสื้อแดงนปชนะฮะ ท่านจะใส่เสื้อแดงไปตีกอล์ฟท่านจะใส่เสื้อแดงไปงานเชียร์ผีแดงแมนยูอาร์เซนอลก็สุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าท่านใส่ไปแล้วเนี่ยใจของท่านมีหรือไม่ นะครับเพราะการใส่เสื้อแดง และบอกว่าเป็นผู้รักประชาธิปไตยท่านต้องมีอย่างนี้ครับอย่างน้อยเนี่ย คุณสมบัติเช่น 100% ครับคนเสื้อแดงลูกชาวไร่ชาวนาเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารนะฮะ 2ต้องรักประชาธิปไตยครับ3ต้องไม่มาตรฐานขออภัยครับต้องไม่สองมาตรฐานครับ และ4ต้องเป็นสุภาพบุรุษเพียงพอครับรู้จักคำว่าอภัยหรือขอโทษในยามที่ต้องรับผิดชอบ และ5ครับต้องไม่ดูถูกเพศแม่ และ6ครับต้องไม่เหยียดหยามประชาชนฝ่ายตรงข้ามว่าการศึกษาน้อยหรือโง่เป็นต้นนะครับ วันนี้ชาวเสื้อเหลืองและแฟนคลับบลูสกายในเว็บไซต์จำนวนมาก ก็ไปโพสต์กันเยอะแยะมากมายนะครับว่าแปลกใจในท่าทีของผู้นำฝ่ายค้าน ที่ลงทุนถึงขนาดใส่เสื้อแดงแล้วก็พยายามจะบอกว่าเสื้อแดงเป็นของประชาชนทุกคนไม่ผิดหรอกครับไม่มีใครห้ามครับแต่ใส่ไปแล้วถ้าท่านไม่ประชาธิปไตย กรณีต่อมาครับเมื่อวานนี้ผมได้พบกับท่าน พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์นะครับรัฐมนตรีกลาโหมนะครับในกรณีของเอกสารทางการทหารของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ผมขอเรียกร้องครับถ้าท่านคิดว่าท่านผิดจริงท่านก็ควรจะออกมาขอโทษแล้วก็ยอมรับความจริงครับ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ผิดจริงท่านบอกว่าของท่านแท้ไม่มีเทียมไม่มีหลอก ท่านก็ขอความกรุณาครับช่วยนำสด9ที่ท่านพูดไว้มา2 สัปดาห์เนี่ยนะ นำมาโชว์ด้วย ขณะเดียวกันครับ พลเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ขออภัยครับพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีกลาโหมท่านก็พูดยืนยันชัดเจนนะครับว่า ข้อมูลที่แถลงข่าวไปนั้นเป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมา และมีความถูกต้อง 100% ครับ จึงไม่กลัวคำขู่ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับที่จะยื่นฟ้อง และฝากบอกมาด้วยนะครับว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะควรจะรีบยื่นฟ้องศาล ในกรณีหมิ่นประมาท ในกรณีที่นำเอกสารมาเปิดเผยว่าเป็นเอกสารเท็จได้แล้วนะครับเนื่องจากกระทรวงกลาโหมก็ได้เตรียมข้อมูลไปให้การในชั้นศาลเพื่อที่จะชี้ว่าหลักฐานต่อหน้าศาลเนี่ยนะครับ ของใครเป็นของจริงของใครเป็นของปลอมบ้าง นอกจากนี้ครับในสถานการณ์ภาคใต้ ที่รัฐบาลเทพประธานของท่านนายกอภิสิทธิ์ทำงานมากว่า3ปีเนี่ยนะครับท่านก็พูดไว้ชัดเจนครับว่า99วันแก้ปัญหาภาคใต้ได้เนี่ยนะ วันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับ ขอเรียกร้องไปยังท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ ท่านช่วยกรุณาเสนอข้อมูลต่างๆในฐานะที่ท่านเคยเป็นรัฐบาลและฐานเสียงท่านอยู่ภาคใต้ด้วยนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนในภาคใต้จะได้รู้แนวทางการแก้ไข ยอมรับครับว่าเราไม่มีฐานเสียงที่เป็นสสในภาคใต้แม้แต่คนเดียว เราก็หวังว่าการร่วมมือระหว่างฝ่ายค้านซึ่งท่านคุยนักคุยหนานะครับว่าท่านเป็นรัฐบาลแล้วแก้ได้เนี่ย จะได้เป็นข้อมูลประกอบนะครับเพื่อที่จะนำพาความสงบสุขสู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ ส่วนกรณีที่ทหารเสียชีวิตครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบนั้น ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับและทราบความมาว่า รัฐบาลพณท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับจะเพิ่มมาตรการเยียวยา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารชั้นผู้น้อย ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจดีนะครับว่า ลูกตาสีตาสายายมาตามีเนี่ยนะ ก็มักจะถูกเกณฑ์ทหารไปรบอยู่ภาคใต้ แต่ลูกของคนบางคนกลับหนีทหารนะครับ ส่วนกรณีเรื่องของประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่พรรคประชาธิปัตย์กล่าวหาว่าท่านประธานไม่เป็นกลางนั้น ก็กล่าวหาอย่างนี้มาตั้งแต่เปิดสภาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยนะตั้งแต่วันแรกๆยังไม่ทันทำอะไรก็กล่าวหากันแล้วเนี่ยนะครับ พรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นรัฐบาลท่านก็ทราบความดีนะครับว่าประธานสภาแต่ละคนนั้นเนี่ย มีที่มาที่ไปอย่างไร สมัยท่านมันก็ชัดเจนนะฮะ มันก็มีที่มาที่ไปจากท่านนั่นแหละ แต่พวกเราก็พยายามเฝ้าติดตามครับแล้วก็ไม่ได้โจมตีเป็นรายบุคคลนะครับ ดูการทำงานครับบางเรื่องก็ตรงไปตรงมาบางเรื่องก็ต้องติดตามผลนะครับ นอกจากนี้ครับ เราจึงขอเรียกร้องไปยังพรรคประชาธิปัตย์นะครับเปิดสภามาวันพุธและวันพฤหัสนี้ ผมหวังว่าจะไม่มีใครมาบีบคอผมอีกนะครับ แล้วก็ผมก็หวังว่าจะไม่มีใครเฟี้ยงแฟ้มขึ้นไปบนบัลลังก์หรือขึ้นไปยืนคุมเหมือนนักเลงคุมบ่อนบนบัลลังก์ประธานสภาอย่างนั้นอีกนะครับก็ขอเรียกร้องไปยังสภาผู้แทนราษฎรครับ แจ้งความคืบหน้านิดเดียวนะครับในคดีผมนะครับขณะนี้พนักงานสอบสวน ได้เรียกสอบปากคำผม นะครับแล้วก็เรียกสอบปากคำ ผู้ที่อยู่ในสภาเช่นร้อยตำรวจเอกนิติภูมินวรัตน์ซึ่งปรากฏในภาพ แล้วก็คุณพิชิตชื่นบานสสบัญชีรายชื่อซึ่งปรากฏในภาพนะครับ แล้วก็ไปสอบหมอ ซึ่งเป็นหมอทางนิติเวชนะครับของโรงพยาบาลนวมินทร์พระราม 9นะครับขออภัยครับนวมินทร์ 9นะครับ พอหลายท่านบอกโรงพยาบาลพระราม 9บอกก็ของพวกพรรคเพื่อไทยคนละโรงพยาบาลนะครับนวมินทร์ 9อยู่แถวมินบุรีนู่นนะครับ ซึ่งฝ่ายนิติเวชเขาจะทำการบันทึก ว่าผมที่โดนบีบคอแล้วมาหาผมสำออยเนี่ยนะข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ซึ่งขณะนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไปยังคุณหมอที่อยู่ในฝ่ายนิติเวช ซึ่งก็ต้องตรวจสอบดูนะครับว่าบาดแผลที่ผมได้รับวันนั้นเนี่ยเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของการประเมินผลงาน รัฐบาล พรรคก็ได้มีการประเมินเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบเหมือนเวลาเราเปรียบเทียบยอดขายรถยนต์ครับ3 เดือนของปีนี้เปรียบเทียบกับ3 เดือนของปีที่แล้วเป็นอย่างไร เราได้มีการประเมินนะครับ ผลงานเปรียบเทียบ1ปีรัฐบาลพระท่านยิ่งลักษณ์กับรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ พรรคได้ประเมินการทำงานของรัฐบาลภายใต้365 วัน แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับผลงานนะครับในช่วงของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พบว่ารัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์นะครับมีประสิทธิภาพและทำงานได้มีผลมากกว่าถึง85% ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบผลงานทางด้านสังคม รัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์นะครับไม่ต้องโฆษณาว่าทำทันทีครับแต่ลงมือทำตั้งแต่เป็นรัฐบาลหลังแถลงนโยบาย แล้วก็ดำเนินการมาแล้วเช่น เบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดการดูแลผู้เจ็บป่วยในโรงพยาบาลการดูแลสวัสดิภาพของประชาชนการคืนสุขภาพที่ดีของประชาชนเช่น30 บาทรักษาทุกโรคนะครับแล้วก็การปรับฐานทางสังคมด้วยเงินเดือน 15,000 บาทแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทที่ทยอยทำหลายจังหวัดนะครับตามแผนระยะเวลา4 ปีนะครับแต่ว่าปีแรกเนี่ยเริ่มดำเนินการไปเยอะจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นครับก็เป็นการดำเนินการในด้านของเพิ่มปัญญาให้กับเยาวชน เช่นการแจกแท็บเล็ตการแก้ไขปัญหาสังคมนะครับเช่นการปราบปรามยาเสพติดเห็นผลจริงจังครับ ซึ่งต่างจากรัฐบาลในยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับซึ่งเห็นผลชัดเจนตอนนั้นก็คือการแจกเช็คช่วยชาติในช่วงเดียวกันนะ1ปีนะครับ 2,000 บาทการแจกตู้น้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์ ในโครงการชุมชนพอเพียง นะครับแล้วก็นโยบายที่ออกมาตอนช่วงไข่แพงๆก็คือชั่งกิโลไข่ เปรียบเทียบกันนะครับในช่วง1ปีจะเห็นได้ว่ารัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเร่งผลักดันนโยบายตามที่ได้หาเสียงไว้แม้ว่าจะไม่ครบ 100% ครับเพราะว่าเป็นปีหนึ่งของการทำงาน4ปีนะครับ ส่วนนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันนี้ก็ชัดเจนครับ ในรอบ365วัน รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ3เดือน เปิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็นในอาเซียน และก็ในเอเชียหรือว่าอาเซียนบวก2เช่นจีนญี่ปุ่นนะครับเดินทางเยือนญี่ปุ่นก็ได้รับการต้อนรับครับให้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะครับไปที่ประเทศจีนก็เข้าเฝ้าขออภัยครับไปที่ประเทศจีนก็เข้าพบผู้นำหลักๆของจีน4ท่านจาก6นะครับ ซึ่งคุณอภิสิทธิ์ไม่เคยนะ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปต่างประเทศของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก ต่างจากรัฐบาลพระท่านนายกอภิสิทธิ์ตอนนั้นนะครับก็คือจับทักษิณ แล้วก็เปิดศึกกับกัมพูชาแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นอกจากนี้ครับนโยบายที่หาเสียงไว้เป็นวาระเร่งด่วนของปีแรกและก็ทำได้จริงในช่วง1ปีนะครับก็ทำไปแล้วนะครับกว่า90%นะครับเช่นวาระเรื่องยาเสพติดการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นทางการการพักหนี้เกษตรกรของผู้มีรายได้น้อยกองทุนหมู่บ้านกองทุนพัฒนาสตรีเงินผู้มีรายได้น้อยบัตรเครดิตเกษตรกรส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างจริงจังและการสร้างเครือข่ายคมนาคมรถไฟความเร็วสูงนะครับพี่น้องประชาชนครับรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์ เตรียมจะลงเสาในช่วงสิ้นปีนี้นะครับกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหัวหินกรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพไปฉะเชิงเทราไปพัทยานะครับและก็เร่งรายได้ขยายโอกาสครับที่ก็เป็นเรื่องราวของการประเมินผลงานรัฐบาล คาดว่าน่าจะประมาณไม่เกิน3สัปดาห์นี้นะครับพรรคเพื่อไทยก็จะเปิดนโยบาย ของการลงเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับส่วนตัวบุคคลนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ได้ติดใจนะครับมีแคนดิเดตอยู่ประมาณ3คน แต่ประเด็นสำคัญที่พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคณะกรรมการยุทธศาสตร์เลือกตั้งที่ดำเนินการมาแล้ว6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรามองเรื่องของนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้กับคนกรุงเทพมหานคร และที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับขอเรียกร้องไปยังพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ท่านกล้าเปิดไหมนะครับว่าผู้สมัครของท่านเป็นใคร วันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร และบรรดาขุนทหารทั้งหลายที่อยู่รอบตัวรองผู้ว่าทั้งหลาย ใจจะขาดอยู่แล้วนะครับ เพราะไม่รู้ว่าผู้ว่าสุขุมพันธ์นั้นจะได้ลงอีกหรือไม่ พูดว่าตัวเองจะลงจะลงแต่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่ายังไม่อนุมัติยังไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่สุขุมพันธ์เรียก เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไปยังพรรคประชาธิปัตย์ครับชิงไหวชิงพริบกันนะครับเราเป็นฝ่ายรองครับท่านเป็นต่อครับเพราะท่านเป็นผู้ว่าราชการมา 4-5 ปี แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือโพลในช่วง3เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ พรรคประชาธิปัตย์ทราบความดีครับว่าผลงานของกทมไม่ดีเอาเสียเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมีข้อบกพร่องมากมายหลากหลาย เรียกร้องไปยังพรรคประชาธิปัตย์และท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ ขอให้ท่านช่วยผมหน่อยเถอะในฐานะผมเป็นคนกรุงเทพเนี่ยนะครับ ท่านทำความจริงหน่อยครับเรื่องรถไฟฟ้า BTS ท่านทำความจริงหน่อยครับเรื่อง CCTV เรื่องคาจาก DSI ชี้มูลไปที่ปปช.นะครับแล้วท่านก็ออกมาตีกินบอกว่าไม่มีทุจริตอย่างนั้นอย่างนี้อย่าโกหกนะครับ ความจริงมันปรากฏอยู่ตลอดเวลาผมฟังทีไรผมก็ขำเพราะผมจับเรื่องนี้อยู่ตลอด เรื่องต่อมาครับเรื่องความวุ่นวายในกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโยธานะครับ เรื่องขอแบบต่างๆการก่อสร้างต่างๆมีปัญหามากมายครับขุมเงินขุมทองกันนะครับเขาว่ากันอย่างนั้น เทศกิจมีไว้ก็ไว้ยืนเฝ้าแม่ค้าริมถนนครับท่านสังเกตได้เลยนะครับหน้าพารากอนถ้าเกิดท่านใดไปท่านจะเห็นเลยครับประชาชนไปยืนรอรถเมล์บนถนนกันหมดแล้วครับทางเท้าแผงลอยทางนั้นครับ5 ปี 8 ปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนี่ก็เป็นผลโพลเลยครับที่พรรคเพื่อไทยก็ทำด้วย ว่าอยากได้ผู้ว่าในอนาคตอย่างไร อยากได้แบบไหน อยากได้ตัวบุคคลหรือนโยบายนะครับเราก็โชคดีครับว่าการตอบจากคนกรุงเทพนะครับกลุ่มตัวอย่างประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับที่ทำมาเนี่ยเขาอยากได้นโยบายก่อนเป็นที่ตั้งเพราะที่ผ่านมาตัวบุคคลเนี่ย มันไม่สามารถขับเคลื่อนนโยบายได้ก็ขอเรียนอย่างนี้ให้ทราบนะครับว่าไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้นะครับน่าจะเห็นเป็นรูปร่างนะครับแต่ก็ขอท้าประชาธิปัตย์นะครับว่าท่านเปิดตัวเลยครับออ่างพี่องค์อาจจะลงไหม เพราะเดี๋ยวนี้ acting เยอะนะครับคุณกรณ์ จาติกวณิชจะลงไหม หรือหม่อมสุขุมพันธ์ หรือจะใจถึงคนในพรรคประชาธิปัตย์จะเปิดโอกาสให้นายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าซึ่งโชว์ acting ตลอดลง ก็รีบนะครับก็ตอนนี้ถ้าเกิดท่านไม่ทำคะแนนท่านลบ